สำหรับหัววัดทางวิทยาศาสตร์นะคะ ตัวแรกที่วันนี้เราจะนำเสนอก็คือตัว spirometer sensor นะคะ หรือที่เราเรียกว่าหัววัดปริมาตรความจุปอดค่ะ ตัวนี้นะคะลักษณะของมันนะคะ ก็จะมีกระบอกตัวนี้ค่ะ ที่เอาไว้สำหรับให้อากาศนะคะ ผ่านเข้าออกหายใจบริเวณนี้นะคะ เชื่อมต่อกับหัววัดตรงนี้ลักษณะการเก็บค่าก็ง่ายมากนะคะ สำหรับในชุดนะคะจะประกอบไปด้วยกระดาษลามิเนตนะคะ มีไว้สำหรับม้วนนะคะ และสอดเข้าไปบริเวณกระบอกของหัววัดนะคะ แบบนี้ค่ะ ซึ่งนะคะตรงบริเวณนี้นะคะ เราจะใช้ปากนะคะ เพื่อเป่าลมหายใจเข้าออกนะคะ ผ่านกระบอกท่อนี้และ sensor จะเก็บค่าทั้งหมดเอาไว้ค่ะ ในการใช้งานหัววัดนะคะ เพียงแค่เชื่อมต่อ spirometer sensor เข้ากับ ยู เอส บี Module นะคะ ที่เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์เรียบร้อยผ่านทางสายเคเบิล ยู เอส บี ค่ะ เมื่อเชื่อมต่อหัววัดเข้ากับ ยู เอส บี Module เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นให้เปิดโปรแกรมซอฟต์แวร์ neulog เพื่อตั้งค่าต่างๆก่อนทำการทดลอง เช่น ตั้งระยะเวลาในการทำการทดลองนะคะ และตั้งอัตราการเก็บตัวอย่างหรือที่เราเรียกว่า sampling rate ค่ะ เมื่อตั้งค่าทุกอย่างตามต้องการแล้ว ให้เริ่มบันทึกค่า และหายใจเข้าออกทางปากผ่านท่อของหัววัด จากนั้นจะปรากฏกราฟที่แสดงถึงปริมาตรความจุปอดได้ค่ะ